เข้ากล้องทำไมไม่เอา
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่างแม็กครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะช่างแม็ก
รีวิวรถซิ่ง
อ๋อรีวิวรถซิ่งอันนี้เป็นรถของช่างแม็กเองนะครับนี่ครับคันนี้ครับ นี่วันนี้เราจะแบบอันนี้ก็เราเคยทำคลิปไปแล้วใช่ไหม แต่เราจะมาแบบวันนี้คุณได้อัปเกรด พวกจานไฟพวกอะไรใหม่ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูแล้วกันว่าเราทำอะไรเพิ่มเติมไปครับกับเวฟ125i หัวฉีดไฟเลี้ยวบังลมนี่ครับนี่บังลมเนี่ยไฟเลี้ยวบังลมอยู่นี่ นี่ครับอันนี้เป็นรถของช่างแม็กเองครับที่ใช้งานอยู่ ที่เป็นรถใช้งานครับ โอเคเดี๋ยวเราจะ ดูรอบคันก่อนแล้วกันอันนี้ก็จะเป็นสเต็ปเดิมๆครับไม่ได้ทำอะไรอันนี้เป็นรถใช้งานครับ นี่ครับ ในไฟมันอีกข้างหนึ่งมันเป็นสีขาวอ่ะอีกข้างหนึ่งเป็นสีเหลืองวะ
งบมีข้างเดียว
เอาก็มีข้างเดียว นี่ครับอันนี้ ก็ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะจงครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องจานไฟครับ S4 นะครับ S4 คันนี้ได้แปลงเป็น ชุด มัดไฟแล้วก็อะไรนะ
จาน
มัดไฟจานไฟ
กล่อง
S4 กล่องก็เปลี่ยนด้วยเหรอ
ประวาน
อ๋อคันนี้ก็เป็นใส่กล่องปลาวานครับพอดีผมก็ไม่ค่อยรู้ครับเรื่องพวกจานไฟ S4 ครับ นี่ครับ อันนี้เป็นจานไฟปลาวานนะครับหรือคล้ายๆกับพวก MSX ก็คล้ายปะ เหมือน
ได้
คล้ายๆกันครับ
หมด
เขาเรียกว่า S4 ครับแต่ถ้าเป็นคันเนี้ยไฟเลี้ยวมองลมเนี่ย ไอ้ที่เป็นรุ่นอย่างเงี้ย มันจะเป็น S3 เขาเรียกว่า S3 แต่ผมก็ไม่รู้ว่าในศัพท์ช่างอ่ะมันเป็นยังไงอะไรไงแต่เขาเรียกว่า S3 แต่คันนี้ได้แปลงใหม่ ก็คือมีจานไฟมีฝาเนี่ยแล้วก็มีพวกไอ้ มัดไฟแล้วก็มีแปลงเปลี่ยนกล่องใหม่ครับ กล่องนี้ต้องจูนใหม่ปะ ไม่จูนก็เหมือนเดิมเสียบเลยก็เอากล่องปลาวานมาครับเสียบเลยครับ ก็คือ ข้อดีมันจะเป็นไงช่างแม็ก
ฟรีนิ่งขึ้น
ฟรีนิ่งขึ้นครับ แล้วอะไรต่อ
แล้ววิ่งดีขึ้น
วิ่งดีขึ้น smooth ขึ้นใช่ไหม
ใช่ฟรีนิ่งขึ้น
สับเกียร์อะไรเงี้ยอ๋อฟรี ก็ฟรีก็คือเดินเบาครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังก่อนนะกัน ครับก็อันนี้ก็ปกติครับไม่มีอะไรไอ้กล่องนี้มันดังฟ้าเดียวมันเนี่ยหรือว่ามัน
ปั๊มติ๊ก
อ๋อปั๊มติ๊ก นะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ
ปั๊มติ๊กวิ่ง
ปั๊มติ๊กซิ่งด้วยครับหนึ่งอันนี้ค่าเพิ่มเติมคือ วัดไฟโวลต์มาครับคันนี้เป็นสตาร์ทมือครับเนี่ย คันนี้ได้ไปอัพมาใหม่ครับ นี่ครับ ฟรีนิ่งก็จะประมาณนี้ครับ ผมไม่รู้ว่า S3 เนี่ยฟรีนิ่งเหมือนแบบนี้หรือเปล่านะครับ ก็แบบจะเดินเบาแบบ เนียนๆนิดนึงครับ
ติ๊กดังลั่น
ปั๊มติ๊กดังนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู โอเคก็น่าจะประมาณนี้ เดี๋ยวเปิดปั๊มติ๊กให้ดู
เอ้ยไม่ใช่แล้วก็ดึงข้างหน้า
ดึงหน้าไหนเนี่ย อ๋อ
รุ่นโมครับ
นี่ครับอันนี้ก็เป็นปั๊มติ๊กซิ่งนี่ช่างได้ทำอะไรไปเพิ่มเติมโมอะไร
เปลี่ยนแบบติ๊กอย่างเดียว
เปลี่ยนปั๊มติ๊กเป็นปั๊มติ๊กซิ่งเหรอ อ่ะแล้วมันจะดีฝ่าไงแรงกว่าเดิม
ยังไปเลย
น้ำมันมันดีกว่าเดิม นี่เปลี่ยนเป็นปั๊มติ๊กซิ่ง ราคาเท่าไหร่ครับ
700 800
700-800ครับปั๊มติ๊กซิ่งก็ไปซื้อตามร้านของแต่งใช่ไหม อ๋อเอาใส่แล้วมันดีกว่าเดิมหรือว่ามันก็เหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับว่ารถไม่ได้ทำอะไรมาก
อ๋ออันนี้แต่แค่แบบเปลี่ยนปั๊มติ๊กซิ่งนะครับ นี่ครับก็ไม่มีอะไรอันนี้เป็น คันนี้เติมเป็นน้ำมันอะไรนะ
91
991กับ91 95ครับทั่วไปครับเพราะเรารถเดิมๆครับ ครับไม่ได้เติม E85 นะคันนี้
ฟังรับตัดดิ
อันนี้ไม่
ไม่อ๋อหลุดนอน
ได้ นี่ฝาอะไรเนี่ย เอ้ย อันนี้ฝาอะไร
ไม่มีแล้ว 110
โอเคก็น่าจะประมาณนี้ครับก็ รีวิว S4 ให้ฟังก็ ทำเองได้ครับซื้อมาชุดหนึ่งถ้าเกิดเราซื้อเองมันแพงไหม 2-3 พัน ใช่ไหม
4,000รวม5,000เราเป็นของเบิกมือหนึ่ง
รวมกล่องด้วย
รวม
อ๋อรวมกล่องก็ประมาณ 4,000 ครับ 4,000 5,000 ถ้าของเบิกใหม่นะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่ว่าถ้าได้มาเท่าไหร่อะไรก็มันสามารถใส่ได้เลยใช่ไหม
ตรง
เสียบกับสายเดิมได้เลย
สลับสายไฟตัวชาร์จได้ใช่
อ๋อสำหรับ สายไฟตัวชาร์จนี่คืออะไรพันเซอร์
ไม่รู้อะ
อ๋อ
ปลั๊กอะช่างอะทำช่าง
อ๋ออ๋อพอดี ให้ช่างทำเหมือนกัน ช่างบอกว่าต้องสลับปลั๊กไอตัวชาร์จไฟอะไรสักอย่าง
ไม่ตรงกัน
มันไม่ตรงกันครับแล้วก็ใช้ได้เลยครับก็ไม่ต้องจูนกล่องอะไรเลยก็เป็นเรือนเดิมอะไรเดิมหมดนะคันนี้ แคมเดิมใช่ไหมแคมเดิม
แคมแต่ง
แคมแต่งด้วย โอ้ยแล้วคันนี้วิ่งเท่าไหร่ครับ
103
130นั่งขับหรือว่าหมอบ
นั่งขับ
นั่งขับประมาณ
เลิกไม่เหมาะครับ
130เนี่ยคันนี้ก็ใส่แคมซิ่งของช่างอะไรหรือว่า ของ
ม่อน
ม่อน
ไม่ใช่ม่อนตู่
ตู้จริงไหมเนี่ย
กล้องแพร
โอ้ของตู้ของแพ้ไม่รู้ว่าโม้ป่ะเนี่ยไม่รู้ว่าใส่จริงไหม
ตู่หรือม่อนวะ ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้
อ๋อ เนี่ยครับก็คันนี้ก็ใส่แคมซิ่งมาตัวหนึ่ง ก็อัตราเร่งดีไหมก็คันนี้ท่อผ่าด้วยใช่ไหม ท่อผ่าด้วย ผ่าหมกครับนิดนึงครับผ่าหมกนิดนึงเดินคอหน่อย วิ่งแบบดีไหมปูดปาดปูดปาดช่างแม็ก
ถ้าใส่ขาลั่นก็วิ่งปูดปาดหน่อย
ไง
นี่มันหมกมันวิ่งไม่ค่อยออก
อ๋อเอาอันนี้มันหมกกับดูคอก็ไม่ได้ใหญ่นะน่าจะประมาณ26อะ
ใช่
26ประมาณ26เป็นคอเหล็กธรรมดา อันนี้ก็เป็นไส้ฝา MNX หล่อๆเลยเฟี้ยวๆ ก็ ลองไปทำกันดูนะครับอันนี้เป็นแนวทางเฉยๆครับวันนี้บอกราคาก็ไม่ได้มารีวิวอะไรมากครับ นี่ก็เป็นที่เราเคยทำคลิปกันไปบ้างแล้วครับเป็นไฟเลี้ยวบังลมกับแปลง S4 ครับ ส่วนมากเขาจะแปลงกันเยอะนะเพราะว่า มันดีฝ่า
ใช่จูนได้จูนง่ายกว่า
มันจูนได้ง่ายฝ่านะครับช่างแม็กบอกว่าเพราะว่าส่วนมากเขา ถ้าเกิดเป็นซิ่งๆนิดนึงสายซิ่งเขาจะแบบ เปลี่ยนใหม่หมดอ่ะเปลี่ยนเป็น S4 ครับ
S4 ก็ remap
remap กล้อง
เปิดรอบใช่
อ๋อเปิดรอบครับ ก็ถ้าเกิดรถแต่งๆก็ทำได้ครับแต่อันนี้รถช่างแม็กบอกเดิมๆครับแคมตัวเดียว ก็เอาไว้วิ่งใช้งานครับเป็นสตาร์ทมือนิ่มๆหล่อๆครับ ไม่ได้แบบนี้ อันนี้คันนี้ก็ไปแปลงสตาร์ทมือมาด้วยใช่ไหม ประมาณ 2-3 พันครับ
4,500
4,500เลยเหรอ นี่คันนี้ตอนแรกมันตอนนี้ ตอนแรกตอนนี้มันเป็นสตาร์ทเท้าครับ นี่ก็ไปแปลงน่าจะไปเจาะตรงนี้ไม่มีต้องถอดนี้ออกแล้ว เขาไปเจาะแล้วใส่ไดเข้าไปประมาณ 4,500 ครับ
เพราะว่าต้องเปลี่ยนแบตใหม่ด้วย
ความเดินชุดไฟอ๋อต้องเป็นแบตสตาร์ทมือด้วยครับเพราะว่าแบตธรรมดาสตาร์ทไม่ติดใช่ป่ะ
โอ้
อ๋อ นี่มาดูกันครับ นี่ครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูครับอันนี้สตาร์ทมือครับ ก็ได้ดูกันมาบ้าง
ลั่นก็ลั่นใส่
เดี๋ยวเราเบิ้ลๆหน่อย โอ้แค่เบิ้ลล้อหมดนะลื่นจัด ฮะ
รถซิ่ง
ซิ่ง
ล้อ
ล้อลื่นอ่ะเนี่ยดูแค่เบิ้ลก็ ล้อก็หมดเลย เอาแค่นี้แล้วกัน เอาเป็นแนวทางครับ คันนี้ล้อมันลื่นจังวะ สงสัยทำมาดี อ๋อนี่ครับ รถผมไม่ลื่นเลยครับ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยครับ เจอกันคลิปหน้าครับถ้ามีอะไรสงสัยก็สอบถามเข้ามาได้ครับเดี๋ยวผม อันไหนอธิบายได้ผมก็จะบอกไปครับโอเคครับ